สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะมาสอนเรื่องรูปเรขาคณิตในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยเจอสิ่งของหรืออาคารสถานที่ที่เป็นรูปเรขาคณิต แต่ยังไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์กับรูปเรขาคณิตนะคะ เราไปดูตัวอย่างสิ่งของหรือว่า รูปที่เป็นรูปเรขาคณิตนะคะ รูปแรกนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ที่เจอในชีวิตประจำวันก็จะเป็นพิซซ่าที่เป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็แตงโมที่เป็นชิ้นสามเหลี่ยมค่ะ รูปต่อไปรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็อาจจะเป็นลูกเต๋ากล่องของขวัญค่ะ รูปห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟ ป้ายพู่นะคะ รูปหกเหลี่ยมนะคะ ก้อนบล็อกค่ะ ที่เราเจอบนพื้นที่เป็นก้อนบล็อกที่เป็นปูนนะคะ โต๊ะหกเหลี่ยมค่ะ รูปแปดเหลี่ยมนะคะ กระจกค่ะ กล่องนะคะ ต่อมารูปวงกลมก็จะเป็น นาฬิกา ฟุตบอลค่ะ รูปวงรีนะคะ ก็จะเป็นรูปไข่ รูปจานนะคะ ที่เป็นวงรี เรามาดูความหมายของรูปเรขาคณิตกันค่ะ รูปเรขาคณิตหมายถึงรูปต่างๆทางเรขาคณิต ได้แก่ หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมจะมีด้านสามด้าน มีมุมสามมุม รูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ จะมีด้านสี่ด้านและมีมุมสี่มุม รูปห้าเหลี่ยมจะมีด้านห้าด้านและมุมห้ามุม ต่อมารูปหกเหลี่ยมจะมีด้านหกด้าน มีมุมหกมุม รูปแปดเหลี่ยมนะคะ รูปแปดเหลี่ยมนะคะ จะมีด้านแปดด้าน มีมุมแปดมุมเช่นเดียวกันค่ะ รูปวงกลมนะคะ รูปวงกลมจะไม่มีด้านไม่มีมุม แต่รูปวงกลมจะมีเส้นโค้งเป็นวงกลม และระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง จะเป็นระยะทางที่เท่ากันเสมอค่ะ รูปวงรีนะคะ จะคล้ายรูปวงกลม แต่รูปวงรีจะมีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันนะคะ จากรูปเลขาคณิตที่เราดูมานะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่ามุมและด้านเป็นสิ่งที่ทำให้เราทราบได้ว่ารูปเลขาคณิตนั้นเป็นรูปเลขาคณิตอะไรค่ะ เราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้นักเรียนตั้งใจตอบคำถามด้วยนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปกระถางต้นไม้นะคะ คำถามที่หนึ่งถามว่ากระถางนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมนะคะ คำตอบก็คือหกเหลี่ยมค่ะ รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปกระจกค่ะ คำถามก็คือรูปนี้มีกี่มุม นักเรียนลองนับดูนะคะว่ารูปนี้มีกี่มุมค่ะ คำตอบก็คือรูปนี้มีแปดมุมค่ะ รูปว่าวนะคะ คำถามก็คือว่าวเป็นรูปกี่เหลี่ยม คำตอบก็คือสี่เหลี่ยมค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถามว่ารูปนี้มีด้านกี่ด้าน นักเรียนลองนับด้านดูนะคะว่ามีกี่ด้าน คำตอบก็คือมีสามด้านค่ะ รูปต่อมานะคะ ถามว่ารูปนี้เป็นรูปเลขาคณิตอะไร คำตอบก็คือรูปวงกลมค่ะค่ะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ จากที่ตอบคำถาม คำถามจะมีทั้งหมดห้าข้อ ถ้านักเรียนตอบถูกตั้งแต่สามข้อ สี่ข้อ หรือว่าห้าข้อนะคะ จะถือว่านักเรียนผ่านเกณฑ์การทดสอบค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ